เฮียกันเฮียกันเอากูเอากันกูกูก็ เอากันเฮียเฮียกันกู เฮีย เอากันเฮียเฮียกันกู ไอ้เหี้ย ไอ้เจ๊ขึ้นมาตั้งพี่ ฮะขึ้นมา เฮ้ย ขึ้นมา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 
กูจีตก
ตอนละกูก็ย่านตายกันเลย โหดแมวไงกับมันกูตาย
บักซิน บัก กูบอกแล้วว่ามันไข่เป็ด
โอ้ยขาวชุดพูนอยู่ก็แม่นว่าไข่เป็ดแล้วเนาะ
ตายเกือบกูตายอย่างเหี้ยหนีเมียมึงอย่าไปเลย
เอาบักข้าเลย
อย่าไปจะหน่อยเนี่ย
จับอะไรตีบัก
โอ้ย
แนวนี้แนวนี้ แนวนี้ เฮ้ยกูอยู่แล้ว แสดงว่ากูนี่โคตรโชคดีเลย ขนาดตกลงมายังมีฟูกรองรับ เตียงนอนนุ่มๆ
ไอ้เอามาเบิ่งดูโทรศัพท์ล่ะฮะมึงบอกกับไผ
โอ้ยบ่มีแค่เล่นเฟซซื่อๆนี่แหม
เฟซว่าส้นตีนหยังกูเห็นมึงยิ้มน้อยยิ้มใหญ่อยู่หั่นน่ะมึงบอกกับกิ๊กบักไหนฮะมึงอย่าให้กูฮู้นะกูสิฆ่าแม่งตายทั้งคู่เลยฮะเป็นหยังอ่ะบัดมือบัดเว้นแม่งซ่องอยู่หั่นละโทรศัพท์มึงเป็นหยังกับโทรศัพท์กะด้อกะเดี้ยแท้
โอ้ยบ่มีก็แค่ขายของออนไลน์ซื่อๆนี่แหม
มึงขี้กูดิแต่ว่าซั่นเอาโทรศัพท์มาเบิ่ง
แล้วเจ้าสิมายุ่งโทรศัพท์ข้อยเฮ็ดหยัง
นั่นกูว่าแล้ว มึงมีความลับ มีพิรุธ แสดงว่ามึงมีชู้
โอ้ย บอกว่าบ่ได้มีชู้ บ่ได้คบไผทั้งนั้นแหละ
กูบ่เชื่อ แล้วบักส้นตีนนี่มันไผเนี่ย ฮะ
ข้อยบ่ฮู้
บ่ฮู้ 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 เฮ้ย ยังมันใหญ่ๆ บักอันนี้ มันหยังมึงจะไปไส นี่ เป็นชู้กับเมียกูบ่พอ เฮ็ดเฮือนกูฮ้างอีก แม่ง มึงตาย มึงตาย ถิ่มส่งในไว้ยามใจกูอีก แม่งเอ้ย มึงตายแท้มื้อนี้ ตาย ตาย หยุดเด้อ หยุดนะ กูสิยิง แม่งเอ้ย โอ้ย แล่นไวตายหัวมันแท้
เรียบร้อยครับ เสื้อผ้ามึงไปใส่
ถอดไว้บ้านเพิ่นพุ่น เอา โอ้ย สาธุแม่ชีครับ
Oh my gosh. ควายบลากาก
แล้ว
รีบไปเถอะ จะรีบไปโบสถ์
จะรีบไปสารภาพบาปเหรอ
No จะรีบไปสิ